เราอยากตัดเวรตัดกรรม กับสามี แล้วเราไม่อยากจะเจอกันอีกทุกชาติทุกภพควรทำบุญแบบไหนคะ อันนี้กูฝากไปบอกผมด้วยได้ไหม กูว่าน่าจะอยากตัดด้วยกันทั้งคู่อะนะ คือการตัดเวรตัดกรรมมันตัดไม่ได้วิธีการตัดอย่างเดียวคืออย่าสร้างเวรกรรม ถ้าสร้างแล้วมันไปตัดยังไงมันทำไปแล้วอ่ะ ก็รับผลจากการกระทำแบบนั้นไปเรื่อยๆแล้วอย่าสร้างเพิ่มแค่นั้นเอง การตัดเวรตัดกรรมเหมือนเป็นหนี้สินอะลักษณะเดียวกันเลยเราเป็นหนี้สมมุติเราเป็นหนี้ 10,000 บาท แล้วเราต้องการใช้หนี้ให้หมดเพราะเราทุกข์ใจจากการเป็นหนี้ 10,000 บาทเหลือเกิน เราก็เลยรีบใช้หนี้ 10,000 แล้วเราไม่ไปสร้างหนี้เพิ่ม เมื่อเวลาเงิน 10,000 บาทใช้หมดไม่มีหนี้เพิ่มหนี้หมดไหม หมดแล้วเนี่ยวิธีการใช้หนี้แต่ถ้าเรา มีหนี้ 10,000 ต้องการใช้หนี้ 10,000 บาทด้วยการเอาหนี้มาโปะหนี้กู้หนี้มาใช้หนี้ เมื่อหนี้ 10,000 หมดอีหนี้ตรงอื่นหมดไหม ยังไม่หมดจบไหมไม่จบวิธีการตัดกรรมที่สุดคืออะไรตัดในปัจจุบันแล้วอย่าสร้างหนี้ใหม่เพิ่มวิธีการตัดเดียวอย่าสร้างวิบากกรรมเพิ่มเช่นวันนี้ถ้าเรายังด่าทอต่อว่ากันอยู่นั่นแหละสร้างกรรมใหม่เรียบร้อยแล้วถ้ามันยังใช้กรรมไม่หมดในชาตินี้ชาติหน้าตามไปส่งผลอีกวิธีการตัดอย่าสร้างเหตุปัจจัยในวิบากกรรมร่วมกันให้สร้างเฉพาะกรรมดีๆต่อกันกรรมดีต่อกันเวลาเจอกันมันไม่ทุกข์มันไม่เดือดร้อนใจแต่กรรมชั่วกรรมเลวที่ทำต่อกันไว้เวลาไปเจอกันมันจะร้อนแสบเผ็ดเสมอ จำไว้ไม่อยากได้รับผลแบบใดอย่าไปสร้างเหตุแบบนั้นบุคคลใดจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นจำไว้ การที่เราฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วเกิดจากอะไรคะจิตส่วนไหน ก็จิตมโนกรรมนี่แหละเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาให้มีให้เป็นไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปซีเรียสความฝันนะแค่ความฝันไม่ได้มีผลอะไรการฝันเห็นคนที่ตายแล้วไม่ได้แปลกประหลาดอะไรทุกคนสามารถฝันเห็นได้ ฝันเห็นคนตายก็ฝันได้ฝันเห็นคนยังไม่ตายก็ฝันได้ทุกวันนี้อาจารย์ยังไม่ตายแต่ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยฝันเห็นอาจารย์ประจำเลย มันฝันเห็นอาจารย์อาจารย์เมื่อคืนหนูฝันเห็นอาจารย์อีกแล้ว บางคนเนี่ยหนักมากเลยนะฝันเห็นว่าอาจารย์ไงอาจารย์หนูฝันว่าหนูเนี่ยได้อาจารย์เป็นผัวอาจารย์ เนี่ยบางคนฝันอย่างนี้เลยนะฮะ3 นาที อ๋อ 11:30 อ๋อโอเคยังเหลือคำถามอยู่ แต่กูเนี่ยอยากเลิกแล้วตอนเนี้ย นี่นะเพราะฉะนั้นความฝันไม่ต้องไปสนใจอะไรมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปสนใจความฝันไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นการฝันเห็นคนตายบ่อยๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเขายังไม่เอามึงไปหรอกเพราะเขาก็รำคาญมึงเหมือนกันเขาก็เลยตายจากมึงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นการมาฝันเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรบางคนบอกว่าฝันเห็นคนตายไปแล้วต้องทำบุญไหมทำก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ผิดอะไรเลยดีด้วยซ้ำการทำบุญอุทิศให้เขาได้เลยไม่ได้ผิดอะไรสามารถอุทิศบุญได้เสมอถ้าเราไม่สบายใจก็ทำไปให้เกิดความสบายใจแต่มันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตว่าเราจะตายเร็วขึ้นไหมเขาจะมารับอะไรเราไปตรงไหนหรือเปล่าไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นเรื่องนั้นไม่มี ตรงนี้ไม่มีใครถามอะไรใช่ไหม ยังไม่มีเนาะ ไม่มีอ่านต่อนะ รอบหน้าถ้าอาจารย์มีโอกาสมาอีกช่วยกรุณาเขียนชื่อด้วยนะ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์กูจะตามตัวถูกเนี่ย บางคำถามเนี่ยกูอยากจะตามถึงบ้านเหลือเกินกูอยากจะไปเห็นไอ้โคตรเง่าสักการะเนี่ยเป็นยังไง วิธีแก้ไขโรคซึมเศร้า ในหลักธรรมโอ้โหนี่เรื่องใหญ่แล้ว โรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากภาวะที่เราเนี่ยไม่พอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันจะยอมให้มันเป็นไปตามความพอใจของเรา ไม่ยอมให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยแต่มันต้องการจะให้เป็นไปตามความต้องการของตัวเอง แต่ในสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่นำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ร้อนอยู่ของเราในปัจจุบัน การจะหายจากโรคซึมเศร้ามันต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเองด้วยการยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเนี่ย มันไม่สามารถเป็นไปตามความพอใจของเราได้มันไม่สามารถไปเป็นตามสิ่งที่เราต้องการได้เสมอไปเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้ให้ได้ถ้าเรายอมรับไม่ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยเคมีในสมองเนี่ยมันจะผิดปกติมันจะหนักมันจะเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งจนนำมาซึ่งความป่วยไข้เพราะยอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้การสอนโรคซึมเศร้าสอนตรงนี้ไม่จบหรอกยากอาจารย์แนะนำให้ไปเข้ากลุ่มที่อาจารย์สอนอยู่โรคซึมเศร้าเกือบ700คนอาจารย์จะซอยเป็นกลุ่มเนี่ย กลุ่มละ10กว่าคนกลุ่มละ30-40คนเนี่ยจะซอยไปหลายกลุ่มมาก เพื่อเขาจะมีแอดมินดูแลแล้วไปฟังคลิปวิดีโอที่อาจารย์อัดไว้แล้ว2คลิปแล้วไปแยกกลุ่มของตัวเองว่า อาจารย์สอน4กลุ่มเนี่ยสำหรับโรคซึมเศร้า ใครอยู่ในกลุ่มไหน ให้บอกกลุ่มนั้นแล้วเวลานั้นอ่ะฟังอาจารย์สอนเสร็จแล้วปุ๊บสงสัยตรงไหนให้ขึ้นไมค์ถามอาจารย์จะมีช่วงเวลา ในการให้ถามให้แล้วอาจารย์ก็จะคุยกับเราส่วนตัวและคนอื่นเนี่ยเข้าไปนั่งฟังเนี่ยเขาก็จะรู้ได้ว่าวิธีการแก้ต้องแก้ยังไงซึ่งอาจารย์สอนอยู่ตอนนี้เกือบ700คนที่ป่วยเป็นซึมเศร้านะแล้วหลายคนเนี่ยหมอลดยา แล้วหลายคนหมอลดยาจนไม่ต้องกินยาแล้วแล้วหลายคนเนี่ยหมอชมมาถึงอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์สอนได้ยังไงทำไมทำให้คนเหล่านี้สามารถเลิกกินยาได้ หมอสั่งนะไม่ใช่อาจารย์สั่งเขาให้เลิกกินยานะอาจารย์ให้เขารักษาควบคู่กับหมอแต่ให้เขาเนี่ยรักษาจนให้หมอเนี่ยปรับยาสั่งยาจนเขาเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ไม่ป่วยอีกต่อไปเพราะฉะนั้นให้เราพยายามเรียนรู้ไอ้หลักตัวเนี้ยไปเข้ากลุ่มไลน์นะ ID Line @ สาธุทักเข้าไปแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มซึมเศร้าเดี๋ยวจะมีคนเขาเอาเข้าไป มีใครเป็นซึมเศร้าเหรอเนี่ยมีปะ มีปะ อ๋อมีหนึ่งคน อันนี้คำถามเราเองปะ อ๋อคำถามเราใช่ไหมไปเข้ากลุ่มนะไปเข้ากลุ่มแล้วเดี๋ยวรอฟังไปฟังคลิปเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ส่งคลิปให้ ID Line @ สาธุ A วงกลมอะนะแล้วก็ SATU @ สาธุ ทักเข้าไปแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มซึมเศร้า ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายอาจารย์สอนทุกอย่างฟรีหมดไม่เสียตังค์ มีเคล็ดลับเล่นไพ่ นายยกมือหน่อยเดี๋ยวแอดมินเดินไปหา นู่นคนร้ายสุดเลยนู่น แอดเข้ากลุ่มเลยจะได้ไปฟังคลิปแล้วเดี๋ยวให้เขาส่งคลิปวิดีโอให้ มี2 EP ไปฟังตรงนั้นแล้วจะดีขึ้นเยอะอาจารย์บอกวิธีการแก้ปัญหาหมดว่าเวลาอาการมันดาวมากๆมันอยากจะฆ่าตัวตายเนี่ยจะต้องใช้วิธียังไงในการแก้ปัญหาตรงนั้นหลายคนเอาไปทำแล้วได้ผล เดี๋ยวจะทำเป็นหลักสถิติไว้ด้วยประเด็น จะทำเป็นหลักสถิติไว้เลยว่ามันได้ผลยังไงเพื่อจะเป็นแนวทางแนวแถวในการสอนต่อไปได้ ใช้หลักคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละในการเยียวยาจิตใจคน มีเคล็ดลับเล่นไพ่ ยังไงให้ได้ทุกวัน มึงก็สรรหาถามอะเนาะ ไม่ได้มีความละอายชั่วกลัวบาปต่อกระโถนกูเลยนะ โอ้โหเจ้ากล้าถามแม้กระทั่งวิธีการเล่นไพ่กับกูเนี่ยนะ โอ้โห มึงไม่เกรงใจหัวโล้นที่กูโกนมาเลยเนาะ ไม่ได้เกรงใจชุดขาวที่กูใส่มาในการสอนธรรมะบรรยายในวันนี้เลย โอ้โหกูยอมมึงจริงๆการเล่นไพ่หรืออบายมุขเนี่ยอบายมุขเนี่ยมันเรียกว่าเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ ดังนั้นการเล่นอบายมุขเนี่ยมันเป็นทางเสื่อม จะสอนวิธีดีแค่ไหนให้ตัวเองเล่นได้ทุกวันยังไงมันก็เสื่อมอยู่ดีเพราะมันเป็นหนทางในการเสื่อม ดังนั้นไม่มีนะที่จะเล่นแล้วได้เดี๋ยวมันก็เสียสุดท้ายมันไม่ได้จริงๆหรอกมีแต่ขาดทุน เราไปคิดเองเองอย่าไปเล่นดีที่สุดเก็บเงินเก็บทองไว้ทำอย่างอื่นนะได้เงินทุกวันแน่นอน การนั่งสมาธิแล้วหูอื้อตาสว่างมันคืออะไรคะอาจารย์ใส่รองเท้าเบอร์อะไร ฮะ มันเกี่ยวอะไรการนั่งสมาธิกับเบอร์รองเท้ากูวะเนี่ย กูว่าที่ถามเบอร์รองเท้านี่จะเอาไปตีเลขเหรอกูว่า อีพวกนี้นี่นะกะเนียนๆกูเผลอๆจะบอกชื่อรองเท้าเลยตั้งคำถามเนียนๆมาก่อนแล้วค่อยถามเบอร์รองเท้าสุดท้าย กะให้กูหลอกกูได้นะ อีพวกนี้น่ากลัวกว่าผีไงเนี่ยนะ การนั่งสมาธิจะหูอื้อตาสว่างก็ไม่เป็นไรหน้าที่เราคือรู้อยู่กับปัจจุบันขณะรู้อยู่กับมันว่ามันเป็นอะไรรู้อยู่แค่นั้นแล้วทิ้งมันไปมีสติกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับพุทโธเหมือนเดิม สามีเมียเมียน้อย แล้วมีคนบอกให้นั่งสมาธิแต่พอทำแล้วจิตไม่สงบต้องทำยังไงครับมันต้องฝึก มันนั่งสมาธิแล้วมันจะดับเลยมันไม่ได้หรอกเพราะเราไม่เคยฝึกคนไม่เคยฝึกเลยอ่ะสมมุติอาจารย์บอกว่าวิธีการ ว่ายน้ำเราจะทำแบบเราอยากจะว่ายน้ำเป็นแล้วบอกว่าคนบางคนบอกกระโดดลงไปเลยมึงว่าตายไหมตายมันต้องรับอะไรต้องรับการฝึกก่อนถูกป่ะวิธีการจะว่ายน้ำให้เป็นคืออะไรเริ่มต้นในการค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันก็จะว่ายเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเป็นไงจนที่สุดว่ายน้ำเป็นเช่นเดียวกับการที่จะทิ้งอารมณ์ความรู้สึกที่ผัวไปมีเมียน้อยเราต้องเริ่มต้นจากอะไรเริ่มต้นจากการฝึกวางใจวางตามความเป็นจริงว่าสามีเราไปมีเมียน้อยแล้วยอมรับตามความเป็นจริงไปเลยถ้าเราอยู่ไม่ได้เดินออกจากชีวิตเขามาซะเลิกจากเขาไปซะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะไม่งั้นความทุกข์เรื่องนี้จะแก้ไม่ได้เพราะมันอยู่ต่อหน้าต่อตาของเราตลอดวันตลอดคืนไม่เคยไปไหนเลย แล้ววิธีการคืออะไรกลับมารักตัวเองให้มากอย่าไปขวนขวายในการใช้ชีวิตคนอื่นที่เขานอกใจเรามันนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจมันนำมาซึ่งความทุกข์ในปัจจุบันแต่ถ้าเราบอกว่าเรายังสามารถทนอยู่ได้ก็ให้เราวางใจเป็นกลางยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้รักเราเหมือนเดิมแล้วเราต้องยอมรับในจุดนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าที่ใดอยู่แล้วอกุศลเจริญกุศลเนี่ยเสื่อมหายไปให้เดินออกจากที่นั่นไปซะ แต่ที่ใดอยู่แล้วกุศลเจริญอกุศลดับลงให้อยู่ที่นั่นไปตลอดคำถามตอนนี้ผัวมีเมียน้อยอกุศลกับกุศลอะไรเจริญกว่ากัน อกุศลเจริญกว่าเพราะตอนนี้มันเริ่มทุกข์ใจแล้วใช่ไหมเดินออกจากที่นั่นซะอย่าจมอยู่กับความทุกข์รักตัวเองให้มากมีสติสัมปชัญญะแล้วเราจะมีความสุขตัดวันนี้ทุกวันนี้วันต่อไปจะไม่ทุกข์อีกต่อไปแต่ถ้าคาราคาซังอยู่อย่างนี้ตลอด3 ปี 4 ปีเราจะทุกข์จนนอนในสันดานอกุศลก็อยู่กับเราตลอดเท่ากับเรากำลังสร้างภพของนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยในตลอด3 ปี 4 ปีนับจากนี้เป็นต้นไปเดินออกได้เดินออกซะอาจารย์ไม่ได้ยุยงให้เลิกออกจากกันแต่อาจารย์บอกแนวทางให้แล้วว่าถ้าทนได้ต้องยอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้ถ้าทนไม่ได้แล้วอกุศลมันเกิดเดินออกซะไม่งั้นเราจะไม่มีความสุขนะมีมันไว้แต่มีแต่ทุกข์จะมีไว้ทำไมไม่มีดีกว่าไหม ถ้าเราปล่อยปลา เช่นปล่อยปลานิล แล้วเราจะกินปลานิลได้ไหมได้มันกินได้เท่านั้นแหละการกินเนื้อสัตว์เนี่ยต้องกินด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน 1. ไม่ได้เห็น 2. ไม่ได้ยิน 3. ไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเราสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ปลาปล่อยไม่ปล่อยไม่ใช่ประเด็นกินด้วยความบริสุทธิ์3ส่วนนี้ การกินเนื้อสัตว์เนี่ยสมมุติเรากลับบ้านแล้วสามีเราเนี่ยเตรียมอาหารให้เราวันนี้เนี่ยล้มวัวตัวหนึ่งเลยนะเพื่อทำให้เธอเลยย่างเนื้อสดๆให้กินเลยเขาพูดอย่างนี้กินได้ไหม กินไม่ได้เพราะอะไรได้ยินแล้วว่าเขาฆ่าเพื่อเรา อันนี้ไม่ได้นะไปตามร้านอาหารซีฟู้ดร้านอาหารทะเลเห็นปลาเห็นกุ้งสดๆว่ายเอาตัวนี้เอาตัวนั้นกินได้ไหมกินไม่ได้เพราะอะไรสั่งให้เขาฆ่าเรียบร้อยแล้ว หรือกำลังนั่งกินอยู่กินไปกินมาเริ่มลังเลสงสัย เฮ้ยหมาไอ้ไก่ตัวนี้เขาฆ่าพวกกูเปล่าวะเกิดลังเลสงสัยขึ้นมากินได้ไหมกินไม่ได้เพราะมันสงสัยว่าฆ่าเพื่อเรา3อย่างถ้ามีความเห็นแบบนี้เกิดขึ้น3อย่างนี้กินเนื้อสัตว์ชนิดนั้นไม่ได้ ร่วมในการปาณาติบาตด้วยแต่ถ้าเราไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้แม้แต่ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราสามารถกินได้เลยแค่นั้น เพราะนั้นปลานิลปล่อยไม่ปล่อยไม่เกี่ยวนะ อาจารย์ขอเลขงวด2 มกราด้วยครับมาอีกแล้วมึงดูกี่ใบแล้วอ่ะ มึงดูเอาว่ากี่ใบแล้วอ่ะนะ รักษาศีลห้า แต่ช็อตยุงทุกวันบาปไหมครับบาปสิจ๊ะ มึงรักษาศีลห้าแบบใด เอาไม้ตียุงมานั่งช็อตยุงทุกวันมึงรักษาศีลห้าประเภทไหนวะเนี่ย โอ้ยยังกล้าเรียกตัวเองว่ารักษาศีลห้าทุกวันอีกนะมึงนั่งตียุงตายทุกวันเดี๋ยวกูจะเอาไม้ตียุงตีหน้ามึงก่อนอันดับแรก แม่รักษาศีลห้าตียุง แม้แต่สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็อย่าไปทำปาณาติบาตนะสำรวมระวังอย่างยิ่ง เราไม่สงสัยในการนับถือเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว เรายังไหว้ศาลพระภูมิตายายเป็นอะไรไหมครับคำถามคือไหว้เพื่ออะไร ถ้าเราไหว้เฉยๆพอทำตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาก็ยังไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าการไหว้นั้นเป็นการไหว้เป็นการบูชาที่เอาแพะแกะไก่ช้างวัวล้าลามาเซ่นบวงสรวงบูชาการบูชานั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยถ้ามีการตายของสัตว์มาเกี่ยวข้อง แต่เราบอกว่าเราไหว้เฉยๆก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าไหว้เพื่อการอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพื่อความประสบความสำเร็จเพื่อการปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อการปลดหนี้ปลดสินมีเงินมีทองอันนี้ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดว่าเจ้าที่เจ้าทางดลบันดาลสิ่ง เป็นไปตามความต้องการที่ตัวเองไปอ้อนวอนขอร้องไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นถ้ายังยึดถ้ามั่นใจว่าเชื่อพระเจ้าอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวต้องไม่หวั่นไหวจริงๆคำว่าไม่หวั่นไหวคือไม่เอาอย่างอื่นเลยเอาเฉพาะพระเจ้าองค์เดียว พระองค์บอกว่าศรัทธาเนี่ย ให้อย่างลงมั่นในพระองค์เนี่ยอย่างไม่หวั่นไหวโดยส่วนเดียวแล้วใครก็ตามที่ศรัทธาพระองค์โดยส่วนเดียวไม่แบ่งปันให้ใครเลย พระองค์บอกว่าบุคคลนั้นไม่มีฐานะที่จะเป็นไปได้เลยที่เขาจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ใครศรัทธาพระเจ้าโดยส่วนเดียวไม่เอาอย่างอื่นเลย ปิดอบายภูมิได้ คำถามคือเราจะศรัทธาพระองค์ได้ขนาดนั้นไหมเพราะนั้นต้องทำให้ได้นะ ลูกชายไม่บวชให้พ่อแม่ ขอให้บวชเขาก็จะมีข้ออ้างแบบนี้ลูกจะบาปไหมครับไม่บาปจะมึงนะบาป เพราะมึงพยายามไปบังคับให้เขาบวชไงพยายามไปเจ้ากี้เจ้าการเขา การบวชเนี่ยจำไว้ให้แม่นเลยนะ ไม่ได้เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะให้เข้าใจใหม่ถ้าเราคิดว่าการบวชของลูกชายตัวเองเป็นการตอบแทนบุญคุณถ้าอย่างนั้นเมื่อเขาบวชแล้วไม่ต้องให้ลูกมาตอบแทนอะไรอีกนะเพราะอะไรก็เขาตอบแทนจบเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติเรื่องการบรรพชาอุปสมบทเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อแล้วแม่พ่อไม่สามารถเกาะชายผ้าเหลืองไปรอดได้นะ ถ้าเราบอกว่าเราสามารถเกาะชายผ้าเหลืองลูกไปสวรรค์ได้คำถามคือถ้าลูกชายตายไปเป็นพระอยู่ในนรกล่ะเกาะไหม ไปไหมไหนใครไปยกดูหน่อย พระก็ไม่ได้หมายความว่าไปสวรรค์นะพระโดยมากนี่ไตนรกแล้วจะบอกให้พระพุทธเจ้าบอกว่าพระเนี่ยจำนวนมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีเมื่อตายไปแล้วไปเกิดอยู่ในนรกเดรัจฉานเปรตนะมีแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่ไปสุคติโลกสวรรค์หรือนิพพานผลนิพพาน นิพพานในยิ่งน้อยใหญ่เลย คำถามคือพระพุทธเจ้าบอกว่าพระแบบไหนเป็นแบบไหนที่ทำโดยมากไปเกิดเป็นอะไรไปเกิดเป็นเปรต มีสบงเนี่ยลุกไหม้ไฟมีบาตรลุกไหม้ไฟมีจีวรลุกไหม้ไฟมีสังฆติลุกไหม้ไฟลอยไปในเวหาสลอยไปในอากาศร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืน เกาะไหม เกาะชายสบงลูกชายหน่อยไหมไฟลุกไหม้ตลอดวันตลอดคืนร้องโหยหวนเนี่ยไปร้องด้วยกันไป เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดมันเป็นความเชื่อความเห็นผิดจนนำมาสู่อะไรการบังคับลูกบีบบังคับลูกให้ลูกบวชทั้งที่ลูกไม่ได้มีศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อบวชเข้าไปเกิดอะไรขึ้นไปทำผิดพระธรรมพระวินัยเพราะเขาไม่ได้มีศรัทธา เมื่อทำผิดอาจารย์ถามใครรับผล ลูกชายเรารับผลนะเราไม่ได้ไปรับผลกับเขาดังนั้นอย่าไปยัดเยียดให้ใครบวชต้องมีศรัทธา พระพุทธเจ้าไม่เคยบังคับให้ใครบวชเมื่ออายุครบ20แต่พระองค์ทรงสอนว่าคนที่จะบวชต้องมีอายุครบ20มันคนละบริบทเลยนะอายุครบ20ถึงอนุญาตให้บวชได้กับคนที่บวชต้องอายุ20หรือต้องบวชทุกคนตอนอายุ20มันคนละบริบทนะ รู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าให้บวชเพราะอะไรหรือคนที่เขาบวชกันในสมัยพุทธกาลเขาบวชเพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าทางฆราวาสเนี่ยมันเป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี เขาเห็นโอกาสว่างของการบรรพชาอุปสมบทเขาจึงเอาการบรรพชาอุปสมบทเนี่ยไปบวชเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน นั่นคือเหตุปัจจัยของการบวชดังนั้นการไม่บวชไม่ใช่เรื่องบาปเลยเป็นเรื่องดีแก่ตัวเขาเองด้วยซ้ำถ้าเขาบวชเข้าไปแล้วเขาปฏิบัติไม่ได้เราเห็นไหมพระรามวาอารามที่บวชเข้าไปตามประเพณีสุดท้ายไปทำผิดทำพลาดไปทำเสื่อมเสียเสื่อมทรามเยอะไหม เยอะเต็มไปหมดจนพวกเราบอกว่าทุกวันนี้แทบจะไม่ศรัทธาพระแล้วก็เพราะพวกเราไปตั้งความเห็นผิดๆแบบการบวชด้วยการผลักลูกตัวเองให้ไปบวชบังคับให้ลูกไปบวชแล้วก็ไปกดดันมันว่าถ้าไม่บวชจะบาปนะเป็นการอกตัญญูต่อพ่อแม่นะ สุดท้ายเขาบวชเข้าไปเขาก็ไปทำผิดทำพลาดไม่ศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า แต่การบวชย่อมมีข้อดีอยู่แล้วสำหรับกุลบุตรที่แม้จะบวชในช่วงแรกเพราะตามประเพณีก็ตามแต่เข้าไปเขาอาจจะเกิดศรัทธาแล้วศึกษาเล่าเรียนจนตัวเองสามารถปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ก็ได้เหมือนกันไม่ใช่มันไม่มีแต่อย่าไปตั้งเจตนาผิดแล้ว การตอบแทนบุญคุณแม่พ่อในการบวชตอบแทนยังไงลูกชายไปบวชปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจนเข้าใจเมื่อศึกออกมานำคำสอนที่ตัวเองไปศึกษาเล่าเรียนในตอนบวชออกมาสอนแม่พ่อของตน สอนอะไรพ่อแม่ไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าพ่อแม่เป็นคนทุศีลไม่รู้จักรักษาศีลสอนให้พ่อแม่รักษาศีลพ่อแม่ เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักให้สอนให้พ่อแม่รู้จักแบ่งปันรู้จักให้เรียกว่าจาคะหรือการให้ทานพ่อแม่เป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญาสอนให้แม่พ่อมีปัญญา สี่อย่างนี้ทำให้แก่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด นี่คือคำสอนพระเจ้า คำถามคือจำเป็นต้องบวชไหม ไม่จำเป็นเราศึกษาคำสอนในฐานะฆราวาสแบบนี้ก็ได้แล้วเราสามารถสอนแก่แม่พ่อก็ได้เหมือนกันตามเหตุตามปัจจัยแบบนี้ให้จำไว้นี่เรียกว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดเมื่อกี้จะถามใช่ไหม จบพอดีคำถามกระดาษหมดแล้วคำถามใหม่
ขอตอบตรงนี้เลยนะคะอาจารย์ที่ว่าก่อนจะเผาศพนะคะต้องมีการบวชหน้าไฟอันนี้ มีผลยังไงคะหรือว่าจำเป็นไหม
ไม่จำเป็นเลยเรื่องการบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่เคยการตายการบวชไม่ได้มีผลอะไรไปแต่งกันเองว่าการบวชเนี่ยมันมีบุญมากผลมากคือเขาไปปรุงแต่งกันก็เลยพยายามดันคนเนี่ยเข้าไปบวชหน้าไฟจะมีผลต่อคนตายไม่มีผลนะบอกก่อน ห้าคติที่ไปของสัตว์ที่จะบอกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาการทำบุญอุทิศทุกๆบุญอุทิศ จะได้ในหนึ่งฐานะฐานะเดียวเท่านั้นอีกสี่ฐานะจะไม่มีโอกาสในการได้บุญอุทิศนี้เลยฐานะนั้นคืออะไรเปรต ญาติสาโลหิตเราพ่อแม่โคตรเหง้าศักราชเราเมื่อตายแล้วเราอุทิศบุญกุศลไปให้เขาต้องไปเกิดเป็นเปรตเท่านั้นถึงได้รับบุญกุศลนี้ เปรตถึงได้เราเกิดเป็นมนุษย์เราอิ่มท้องด้วยมีการทำบุญให้ไหม เราทุกคนเวลาจะอิ่มท้องต้องอาศัยใครจุดธูปทำบุญให้ไหม เรากินข้าวถึงอิ่มถูกป่ะหมาแมวต้องอุทิศบุญให้มันอิ่มไหม ต้องเอาอาหารให้มันกินถูกไหมเทวดาอุทิศบุญให้เขาได้ไหม อันนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วแต่เทวดาอุทิศไม่ได้เพราะอะไรเขามีอาหารทิพย์วิมานทิพย์ของเขา สัตว์นรกล่ะ อันนี้เสวยอะไรไม่ได้เลยเพราะรับทุกขเวทนาล้วนๆตายเกิดตายเกิดในนั้นแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน ดังนั้นจึงเหลือภพเดียวที่เสวยผลของบุญกุศลได้คือเปรตวิสัยในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์บอกว่ามีคนถามพระองค์ว่าใครคู่ควรต่อการรับทักษิณาทานเป็นทักษิณาทานคือคู่ควรต่อการรับบุญกุศลจากการทานอุทิศนั้น พระเจ้าบอกว่าฐานะที่สมควรแก่การได้รับคือเปรตวิสัย เขาถามต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแล้วถ้าพ่อแม่ของข้าพเจ้าไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตใครจะเป็นคนได้รับผลบุญอุทิศนี้แทนพ่อแม่ที่ไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตพระเจ้าตอบว่าญาติสาโลหิตลำดับต่อไปของเธอจะเป็นผู้ได้รับผลเมื่อเขาไปเกิดเป็นเปรต เขาถามต่อไปว่าข้าพระองค์ผู้เจริญแล้วถ้าในญาติสาโลหิตของข้าพระองค์ไม่มีใครไปเกิดเป็นเปรตเลยใครจะเป็นคนได้รับผลของบุญอุทิศนั้นพระเจ้าเลยบอกว่าเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่ในญาติสาโลหิตเธอจะไม่มีใครไปเกิดเป็นเปรตเลยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งที่ไปเกิดเป็นเปรตดังนั้นในโคตรเหง้าศักราชเรามีเปรตแน่นอน มันจะไปได้บุญกุศลตามญาติสาโลหิตลำดับต่อๆไปที่เป็นผู้ได้แทนนี่ดังนั้นการบวชหน้าไฟบวชได้ไหมบวชได้ใครพอใจในการบวชบวชได้เลยไม่ได้ผิดอะไรเป็นกุศลไหมเป็นกุศลแต่อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่ามันสามารถโดนบันดาลหรืออุทิศบุญกุศลอะไรได้ไม่ได้ มันอยู่ที่ฐานะที่เขาจะไปเกิดแต่ทำได้ไหมทำได้ใครชอบทำทำเลยแต่อย่าไปบังคับใครทำอย่าถึงขั้นต้องไปจ้างวานใครมาบวช อันนี้มันไม่ชอบโดยธรรมมันมีโทษอย่าไปทำในสิ่งที่มันผิดบวชได้ทุกอย่างได้ไม่บวชก็ไม่ต้องไปกังวลเดี๋ยวมาหาว่าโคตรเง่าสักหลาดเราไม่มีใครเป็นผู้ชายเลยหลานเป็นผู้หญิงหมดเลยไม่มีใครบวชให้เขาจะไปสวรรค์ได้ไหม เราอย่าลืม คนเราเป็นไปตามกรรมคือการกระทำของตัวเองไม่ได้เป็นไปตามการบวชของใครไม่ได้เป็นไปตามการทำบุญมากทำบุญน้อยอย่างนี้คนตายไม่มีเงินจัดงานศพเขาจะไม่ได้ไปสวรรค์เหรอไม่ใช่นะแสดงว่าอย่างนี้คนรวยได้ไปสวรรค์หมดคนจนตกนรกหมดเลยนะเพราะยิ่งใครจัดงานโตงานศพใหญ่โตยิ่งบวชนาคบวชเณรได้เป็นร้อยเป็นพันลูกอีพวกนี้ไปสวรรค์ชัวร์เหรอไม่ใช่นะเข้าใจผิดถ้าคิดว่าเงินสามารถซื้อบุญกุศลเหล่านี้ได้หรือปิดอบายภูมิหรือซื้อนรกสวรรค์ได้ไม่ได้มันอยู่ที่จิตสุดท้ายก่อนตายของตัวเราเองทำแบบไหนได้ผลของการกระทำแบบนั้นนะให้เข้าใจตรงนี้เราทุกคนแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงแห่งกรรมไม่มีนะเราหนีกรรมคือการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองไม่พ้นเราเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้น จำไว้ไม่มีใครช่วยได้นะเราอย่าคิดว่าใครจะช่วยเราได้บุญกุศลจากการกระทำของเราเท่านั้นที่ช่วยตัวเราเองได้สติสัมปชัญญะความรู้ในหลักธรรมหลักคำสอนพระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยตัวเราเองได้บุญบาปของเราเท่านั้นที่ช่วยตัวเราเองได้บุญบาปคนอื่นช่วยไม่ได้นะของใครของมันแยกออกจากกัน เราจะเอาปัญญาความฉลาดของคนอื่นมาเป็นของเราได้ไหม ไม่ได้นะเราจะไปขโมยบุญคนในห้องนี้เป็นของเราเองได้ไหมไม่ได้นะเราต้องอะไรทำของตัวเอง ประมาณนี้เนาะ